สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาจองสิทธิ์กู้สินเชื่อของธนาคารออมสินผ่านแอป mymo ให้ดูค่ะ อย่างแรกที่จะต้องมีก็คือบัญชีธนาคารออมสินนะคะ แล้วก็แอป mymo แบบนี้ค่ะ ถ้าใครที่มีบัญชีออมสินแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีแอป mymo เนี่ย ก็ให้ไปที่ธนาคารออมสิน แล้วก็แจ้งกับพนักงานนะคะ ว่าต้องการใช้แอป mymo เดี๋ยวพนักงานเขาก็จะทำให้ค่ะ เมื่อเราเข้าแอปมาแล้วนะคะ หน้าแรกก็จะเจอจองสิทธิ์การสมัครแบบนี้นะคะ ให้กดไปที่จองสิทธิ์ที่นี่ค่ะ แล้วก็เปิดในเบราว์เซอร์นะคะ ตรงเว็บนี้นะคะ ไม่สามารถที่จะเข้าลิงก์เองได้นะ จะต้องเข้าผ่านแอป mymo เท่านั้น ถ้าเราไปเข้าลิงก์เองหรือว่าไปเข้าทางเว็บไหนเองโดยที่ไม่ผ่านแอป mymo นะคะ ข้อมูลของคุณอาจจะไม่ปลอดภัยได้นะ ส่วนรายละเอียดนะคะ วงเงินกู้ก็ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยคงที่อยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ระยะเวลาชำระเงินคืนนะคะ ไม่เกิน สาม ปี แล้วก็ปลอดชำระเงินต้น แล้วก็ดอกเบี้ย หก งวดแรก ส่วนคุณสมบัติผู้กู้นะคะ ก็ต้องเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ หรือว่าผู้ประกอบการรายย่อยนะคะ หรือว่าผู้ที่มีรายได้ประจำพนักงานบริษัทเอกชนก็ได้ค่ะ ก็สามารถทำเรื่องกู้ได้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภานะคะ จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาปีนี้นั่นเอง การลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะ ก็ให้เราใส่เบอร์มือถือที่เราเปิดใช้งานในแอป mymo นะคะ แล้วก็กดไปที่ลงทะเบียนจองสิทธิ์ค่ะ แล้วระบบนะคะก็จะส่งวันที่เราได้รับสิทธิ์ อันนี้ของแม่โบได้วันที่ สอง มิถุนายนนะคะ ก็คือในวันที่ สอง มิถุนายนเนี่ย เวลา สิบโมงถึงเที่ยง เราจะต้องล็อกอินเข้าแอป mymo นะคะ เพื่อสมัครสินเชื่อของธนาคารออมสินนะคะ ส่วนจะผ่านหรือไม่ผ่านยังไงเนี่ย ก็ต้องรออีกทีนะคะ เดี๋ยวหลังวันที่ สอง นะคะ แม่โบจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงค่ะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากแม่โบค่ะ